ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่น ห้า ประการของท่านดรสุข พุคยาภรณ์อันได้แก่ ความมานะอุตสาหะ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ความกตัญญู ความพอเพียง และความเมตตา ก่อให้เกิดมหาวิทยาลัยศรีปทุมมาจนทุกวันนี้ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งมีคุณค่า และเป็นแนวทางที่พึงนำไปปฏิบัติ แบบอย่างด้านความมานะอุตสาหะ ท่านดรสุข พุคยาภรณ์เมื่อสมัยเริ่มจำความได้ ท่านช่วยพ่อแม่พายเรือขายของ คอยเก็บเล็กผสมน้อยมาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งก็มีเงินทุนพอซื้อโรงสีเล็กๆเป็นของตัวเอง จากโรงสีเล็กๆ ก็กลายเป็นโรงสีใหญ่ จากนั้นท่านก็ตั้งบริษัทรับเหมาก่อสร้าง สร้างรายได้ได้พอสมควร ท่านก็เริ่มตั้งโรงเรียนขึ้นมา โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนช่างกลไทยสุริยะ แบบอย่างด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ท่านดรสุข พุคยาภรณ์เคยกล่าวไว้ว่า คนที่จะมาเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยหรืออธิการ จะต้องเป็นคนที่เก่งในสายตาคนอื่นด้วย ไม่ใช่เฉพาะในสายตาของท่าน อุปกรณ์การสอนที่จะนำมาใช้ ท่านก็ไปดูไปเรียนรู้ด้วยตัวเองว่าใช้ได้จริง และท่านก็เป็นคนสัมภาษณ์ผู้ที่จะเข้ามาเป็นอาจารย์สอนด้วยตัวเอง แบบอย่างด้านความกตัญญู ท่านพูดเสมอกับคนทั้งหลายว่า คนเราจะมีความเจริญก้าวหน้าได้ ต้องมีความกตัญญู มีสองคนที่เราจะต้องไม่ลืม คนที่หนึ่งคือพ่อแม่ ส่วนอีกคนคือครูอาจารย์ ใครทำบุญคุณไว้ เราจะต้องไม่ลืม แต่ถ้าใครมาทำให้เราโกรธเคือง ขุ่นเคือง อย่าจำ แต่ให้จำสิ่งที่คนมาทำบุญคุณกับเราไว้ แบบอย่างด้านความพอเพียง ท่านดรสุข พุคยาภรณ์ถือเป็นบุคคลที่ยึดถือแนวทางการดำเนินชีวิตตามวิถีแห่งความพอเพียง โดยท่านมีมาตั้งแต่เดิมแล้ว จึงทำให้ท่านสามารถตั้งตัวได้ ตั้งแต่สมัยยังเด็กท่านพายเรือขายของ เก็บเล็กผสมน้อย เงินที่ได้มาท่านเก็บเอาไว้มากกว่าใช้จ่าย แบบอย่างด้านความเมตตา ท่านเป็นคนมีความเมตตาละเอียดรอบคอบ ในใจมีแต่ความเมตตาผู้น้อยทุกวันเกิดวันที่ สิบสอง มกราคมของทุกปี ท่านจะทำบุญเลี้ยงพระ แจกคนยากคนจน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านทำด้วยใจด้วยความเมตตา ปรัชญาริเริ่มสร้างสรรค์รอบรู้รวดเร็วและเรียบร้อย หรือแปลความหมายอีกนัยหนึ่งคือคล่องแคล่วว่องไว นอกจากจะต้องรอบรู้แล้วยังต้องมีความริเริ่มที่มาพร้อมกับความรวดเร็วอีกด้วยถือเป็นแบบอย่างที่ดีของคำว่าครู โดยทางมูลนิธิมหาวิทยาลัยศรีปทุมได้นำเอาปรัชญาริเริ่มสร้างสรรค์รอบรู้รวดเร็วและเรียบร้อยของท่านดรสุขพุคยาภรณ์นำมาเป็นคุณสมบัติของบุคลากรที่จะได้รับรางวัลดรสุขพุคยาภรณ์ของทุกปี เนื่องในวาระ หนึ่งร้อย ปีชาตกาลดรสุขพุคยาภรณ์ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการรำลึกถึงบุญคุณความดีและเจตนารมณ์ของท่านดรสุขพุคยาภรณ์เป็นที่ประจักษ์ต่อบุคคลรุ่นหลังสืบไป